สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กบัสพาลุยค่ะ มื้อนี้พี่น้องตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาซอย งานสู่ขวัญนิลุย Channel เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มานึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะพี่น้อง มานึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
ต่อไปอีก
นึ่งข้าว
แต่อยู่นี่ได้ว่าอยู่แน่นอนเขาก็เดียวมันก็เลยเฮ็ดกลัวเลย
ใจข้าวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง เช้า เตรียมพร้อม เฮ็ดไว้ให้พี่น้องกินเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่ครัว มื้อนี้เฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินน้องค่ะ
ออมเนื้อค่ะ
นี่ค่ะ ออมเนื้อ
ออมเนื้อวัว
ออมเนื้อเปื่อย อันนี้เฮ็ดอีหยังค่ะนี่
จ้ะ ซอยต้ม
ซอยต้มเปื่อย
ต้มเปื่อย
พวกขั้วก็บ่ออกพวกขั้วเลย
จักว่าซั่น บ่จักแล้ว
สมาร์ทโพด
ซอยเนื้อต้ม
อันนี้พ่ออื่นก็ตื่นแต่เช้านะคะ
สวัสดีครับพี่ อันนี้บ่ได้เฮ็ดกับเขาวหมู่ดอกมาผิงไฟหนาว
มื้อนี้ได้บ่กี่ซ้อนมื้อนี้
โอ้ได้อยู่เด้ครับ หลายอยู่ ผู้ใดมามื้อนี้ก็ได้กินพร้อมหมดแล้ว
มื้อนี้งานสู่ขวัญนิลุย Channel เนาะค่ะ
โอ้ย ที่ตวนเพิ่น เก็บบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อยู่น่ะ
บ่ได้ เป็นที่หยังสิบ่ได้ เคียงเอาใส่ละแน่นอน
ใส่แล้วค่ะ
แมงวันมันคือบ่นอนหลับเนี่ยเขาเว้นหลับ
คือนอกไปยังมันเนาะ
เตรียมโต๊ะพี่น้อง เตรียมโต๊ะไว้กินข้าวกินน้ำค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าๆ
สวัสดีแฟนคลับของทิกบัส Channel ครับผม ทิกบัสพาเพลิน
บางวันผมก็เป็นเทศบาล และบางวันผมก็ไปเป็นบอย
เจ๊หญิง อากาศดีบ่ยามมื้อเช้า
ค่ะ ดีดีดีค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ 6 โมงครึ่งค่ะพี่น้อง อากาศ
แจ้งแล้วค่ะ บางหันยังมืดๆอยู่ ติ๊กบาสเพิ่นมาแต่บ่ทันได้แจ้งพี่น้อง <laughs> มากับเขา นัดกันว่าตี 1 ว่าซั่น
ผมมีตี 3 ครึ่ง
นอน 6 ทุ่มครึ่งแล้วตี 1 มันก็บ่ลุกแล้ว
ปีหนึ่งตัวบาดมือกันจะนั่นปัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งบรรยากาศ
จัดโตจัดโต
สู่ขวัญนะครับ จัดโต๊ะให้ลุย Channel ครับ นี่สู่ขวัญ
คุณเทศบาลก็มาด้วยมื้อนี้
ทั้งเทศบาลบางครั้งก็ไปเป็นบ่อย บางวันไม่มีเงินกินข้าวก็ไปเป็นเด็กเช็ดโต๊ะล้างจานให้เขา แล้วแต่ถ้าเขานี่ลุยเขาจะใช้
เมื่อวานเก็บขยะเมื่อวานเก็บขยะวันนี้จัดโต๊ะ เทศบาลพิเศษ
เทศบาลนคร
ไม่ใช่24 ชั่วโมงนะครับ จะเรียกใช้ได้ตลอดเวลา
โอ้ยได้หน่อยยังมันดึงไปติดอะไรที่ไปติด
ลูกเจ้าติดเลย
หัวลง